กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขา ผู้ที่อยู่ทางใกล้และกะทางไกล ทางใต้และกะทางเหนือ ในประเทศและกะต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ที่กำลังรับชมคลิปของผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันยามสวยๆ พี่น้องจ๋า มื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดตัวแต่งฐานบายศรี แต่งพานขันหมาก และก็พานไหว้ครูเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ FC ที่ขอให้เฮ็ดพานไหว้ครูให้เบิ่งเนาะ พัชชายังบ่มีเวลาเด้อจ้า มื้อใดว่างๆ พุ้นแหละสิเฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่าพานไหว้ครูนี่มันเฮ็ดชั่วโมง 2 ชั่วโมงบ่แล้วนะพี่น้องจ๋า มันต้องใช้เวลาแน่เนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า ตัวแซมตัวนี้พัชชาพาเฮ็ดปีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันบ่อลังการ มันบ่เวอร์เวิร์นปานใดเนาะ จะเป็นตัวแซมบายศรีก็ได้ เป็นตัวแต่งฐานบายศรี พานขันหมาก แต่งพานไหว้ครู หรือว่าแต่งกระทงเนาะ แต่กระทงก็บ่นิยมดอก เพราะว่าเป็นริบบิ้นเนาะพี่น้องเนาะ กระทงเฮาก็เปลี่ยนเป็นวัสดุธรรมชาติ ใบลิ้นกระบือ ใบตองอ่อนแบบนี้ได้พี่น้องจ๋า แต่อันนี้พัชชาใช้ริบบิ้นเป็นหลักเนาะจ้า เฮามาเริ่มเฮ็ดนำกันเลยพี่น้องจ๋า อันดับแรกพับกีบริบบิ้นตัวนี้เนาะจ้า กีบริบบิ้นตัวนี้ก็คล้ายๆ กันกับกีบเล็บคุดเลยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า วิธีพับ เอาริบบิ้นมาเนาะจ้า พี่น้องบ่ต้องถามเด้อว่าริบบิ้นขนาดใด ขนาดเฮ็ดบายศรีแหละจ้า คือขนาดใหญ่สุดของริบบิ้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พับแนวนี้จ้า เฉียงมาข้างขวา เฉียงมาข้างซ้าย เป็นสามเหลี่ยมแนวนี้จ้า คือกีบบักเบงโบราณนะจ้า เวลาพับ หลังจากนั้นนี่หันหลังกลับปิ้นมาแนวนี้จ้า แล้วก็พับเข้าแนวนี้จ้า หนึ่ง สอง พับเข้าแนวนี้เลยต้องเอามือบีบให้มันส่วยลง เพราะว่าเป็นหยังพี่น้องจั่งว่าให้เอามือบีบ ริบบิ้นมันจะแตก <coughs> ริบบิ้นมันจะแตก พอมันแตกแล้วมันบ่งาม ไปใช้งานก็ยาก พี่น้องต้องบีบส่วยหักลง เวลาพับแบบนี้มันจะมีมิติกว่าพี่น้องจ๋า เห็นบ่ ร่องมันจะดูเลิกกว่ากีบเล็บคุดทั่วไปเนาะ นี่ อันนี้ก็ใส่สีชมพู บานเย็นจักกีบหนึ่ง พลิกกลับหลัง ขวา ซ้าย นี่ มันอยากแตก เฮาใช้มือเฮาบีบเข้าไปแนวนี้เลยจ้ะ บ่ให้ใบตอง เพราะว่าบ่ให้ริบบิ้นแตกพี่น้องจ๋า ถ้าริบบิ้นแตกแล้วก็ได้ถิ่มเลยหั้นนะพี่น้อง บางคนมือใหม่เฮ็ดบ่เป็นก็ริบบิ้นแตกเนาะ นี่ หลังจากนั้นงานริบบิ้นเฮ็ดแล้ว แล้วเอาวางไว้ก่อนพี่น้อง บัดนี้เฮามาต่องานใบตอง อันนี้เป็นงานใบตอง บัดนี้ใบตองก็เขียวงามพี่น้องมื้อนี้ มันได้น้ำฝนแล้วมันก็เขียวแล้ว ก็พัชชาบ่ได้ถ่ายคลิปไปสองมื้อ ใบตองก็เลยพอมีแน่ ก็ถ่ายซุมื้อซุมื้อหลายก็บ่มีพี่น้องจ๋า พับ หนึ่ง สอง สาม เอาสองก็ได้ อันหนึ่ง สอง ให้เป็นกีบผกาเด้อจ้า อันนี้ก็หนึ่ง สอง นี่ นี่เอิ้นว่ากีบผกาเด้อจ้าพี่น้องจ้า พอได้แบบนี้แล้วก็แม็กไว้ก่อน แม็กไว้แบบนี้แล้วเฮาก็พับตัวนี้จ้ะ พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เด้อจ้า ใบตองที่เอามาใส่นี่ก็ประมาณ 2 นิ้วเด้อจ้า ความกว้างเนาะ เอามาประกบเข้าข้างนี้เลยจ้า นี่ ข้างขวา ข้างซ้าย ให้เป็นกีบหน่อไม้เนาะจ้า พัชชาตั้งเองนี่แหละว่ากีบหน่อไม้ บ่ฮู้เขาเอิ้นกีบหยังคือกันพี่น้องจ้า ใส่ขวาซ้าย ถ้าเวลากรณีที่เฮาแม็กแล้วมันบ่อยู่ก็แม็กด้านหลังพร้อมเด้อจ้า แต่อันนี้ใบตองมันค่อนข้างที่จะบางนิดนึง มันก็เลยซอดข้างหลัง พัชชาก็เลยแม็กแค่ลูกเดียว เนี่ย ถ้าบ่ซอดเฮาก็แม็กหน้าหลัง จะได้แน่นเนาะจ้า นี่จ้ะ เฮ็ดแบบนี้ลงมาเรื่อยๆ จักข้างละสามกลีบเนาะ บ่เอาใหญ่หลายดอก ข้างละสามกลีบ สามารถใช้แทนกลีบบัวได้เด้อพี่น้องเด้อ เวลาเฮาไปแต่งฐานบายศรีนะจ้ะ นี่ หรือจะเอาไปแซมแม่บายศรีก็ได้พี่น้อง สำหรับผู้ใดบ่อยากเฮ็ดกีบแมงดาเนาะจ้ะ กีบนี้เป็นทางเลือก เพราะว่ามันง่ายพี่น้องจ้า นี่ เฮาก็สิได้กีบดั่งใจเฮาเนาะจ้า พอได้กีบตัวนี้ละปะไว้ก่อนพี่น้องจ้า จิกตองแป๊บนึง นี่ พับเป็นสามเหลี่ยมจ้า จิกใบตองมาพับเป็นสามเหลี่ยมนะนี่เด้อจ้า ขวาทับซ้ายนี่แหละจ้า ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้ายก็ได้เบิด ให้เป็นสามเหลี่ยมนะนี่จ้ะ คือกันกับกีบบักเบงเลย จะก็แม็กไว้ก่อนนี่จ้ะ ใส่ลูกแม็กก่อน หลายคนถามว่าพัชชาใช้แม็กยี่ห้อหยัง นี่แหละเด้อจ้ะ ยี่ห้อแม็กเลยพี่น้องจ้า พัชชาบ่เคยนอกใจยี่ห้อแม็ก ใช้แต่ยี่ห้อนี้ตลอดจ้ะ หลังจากนั้นให้พลิกกลับมาทางนี้เด้อจ้ะพี่น้อง พลิกกลับมาทางนี้แล้วเฮาก็เอากีบริบบิ้นที่เฮาเฮ็ดนะมาติดใส่จ้ะ นี่ ติดใส่ไปเลย แม็กลงไปประมาณสองดอก สองลูกหั้นนะพี่น้อง ผู้ข้าก็เว้าไปสองดอก <laughs> จ้ะ แม็กลงไปให้แน่นหั้นแหละพี่น้องจ้า นี่ ไปก็ใส่สีชมพู บานเย็น สีนี้จะเป็นสีโดดเด่นแล้วก็ให้มันตัด พี่น้อง จ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช้ทั้งหมดหกกลีบเนาะจ้ะ พอได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็พับขวาเข้ามาจ้ะ พับซ้ายเข้ามาจ้ะ นี่ จ้ะ เฮาสิได้เป็นกลีบลักษณะแบบนี้เนาะ จากนั้นเฮาก็ตัดออก ตบแต่งออกให้เรียบร้อยจ้ะ แล้วเฮาก็สินำกลีบตัวนี้มาแปะใส่ตัวนี้จ้ะพี่น้องจ้า นี่ ประมาณแบบนี้เนาะจ้ะ มันจะโดดเด่นขึ้นเนาะ นี่ มันก็จะได้ลายทางข้างของกลีบหน่อไม้เนาะ ก่อนเฮาสิเอามาแปะใส่ เฮาก็ต้องตัดแต่งตัวนี้ออก แต่ตรงนี้บ่ต้องเอาออกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตัวนี้ถ้าเฮาตัดออกเวลาเฮาไปประกอบชิ้นงานแล้วมันจะยากพี่น้องจ๋า ถ้ากรณีเอาไปเฮ็ดตัวแซมนะเอาออกได้จ้ะ แต่ถ้าเฮาเอาเฮ็ดตัวแต่งฐานบายศรีหรือแต่งพานขันหมาก หรือว่าแต่งกระทง หรือว่าแต่งพานไหว้ครู บ่ต้องตัดออก มันเป็นตัวยึดตะปูพี่น้องจ๋า นี่นะก็แม็กลงไปเลยจ้ะ แม็กลงไปเลย พอแม็กลงไปแล้วมันบ่สวย บัดนี้มันมีฮอยแม็ก เฮาสิเฮ็ดแนวใด ถ้ามีฮอยแม็ก เฮาก็ใส่กลีบผกาเฮานี่แหละจ้ะ นี่ หนึ่ง สอง ใส่กลีบผกาซ้อนไปสองกลีบเนาะจ้ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อันความจำโทรศัพท์ก็เตือนอยู่ตลอด ความจำเต็ม ความจำเต็มจ้ะ ก็ตัดออก มันใหญ่โพดก็ตัดออก ใส่แม็กแม็กลงไป วางลงไปกึ่งกลาง นี่ แม็กลงไปให้เรียบร้อยพี่น้องจ๋า ตรงแม็กนี่มันจะเป็นตรงเดียวกันกับที่เฮาประกอบเด้อจ้ะ ตรงลูกแม็กนะ มันจะเป็นตรงเดียวกันกับที่เฮาประกอบ เวลาเฮาเสียบตะปูลงไปมันก็จะบ่เห็นแล้วตรงลูกแม็กนี่พี่น้องจ๋า เนาะ สิเอาไปเฮ็ดเป็นตัวแซมบายศรีก็ได้พี่น้องจ๋า หรือว่า ถ้าเฮ็ดตัวแซมเฮาต้องปิดตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ห้ามให้เห็นตรงนี้เนาะ เฮาต้องตัดใบตองให้ชิดมาพี้เลย บ่ให้เห็นสีขาวหั้นนะพี่น้อง หรือว่าเฮาสิเก็บชิ้นงานก็ได้ ถ้ากรณีที่ว่าเฮาสิเอาไปเฮ็ดตัวแซมเนาะ นี่ เฮาเก็บชิ้นงานเลยจ้ะ เก็บชิ้นงานคือชิ้นงานบายศรีเลยพี่น้องจ๋า พับลงแนวนี้แหละ กรณีที่เอาไปเฮ็ดตัวแซม แต่ถ้าบ่ได้เฮ็ดตัวแซมเป็นตัวแต่งตัวฐานบายศรีก็บ่ต้องเก็บแนวนี้พี่น้องจ๋า นี่ มันก็จะบ่เห็นฮอยใบตอง เฮาก็แม็กทางหลัง เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเฮาไปแต่งฐานบายศรี เฮาเก็บไปก็บ่มีประโยชน์นะพี่น้อง แต่ถ้าเฮาสิเอาไปเป็นตัวแซม เฮาก็เก็บ ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ ก็สามารถใช้แทนกีบแมงดาได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่บ่อยากเฮ็ดกีบแมงดา แล้วก็บ่ได้ยุ่งยาก สีสันสวยงามพี่น้อง เป็นตัวแต่งฐานบายศรีหรือตัวแซมบายศรีก็ได้พี่น้องจ๋าเนาะ เฮ็ดง่ายๆ พี่น้องจ๋า นี่ ทางข้างก็เป็นมิติขึ้นมาสวยงามพระราม 8 เป็นแนวใดก็ฝากพี่น้องติชมเข้ามาเด้อ ว่ามักผลงานของพัชชาบ่เนาะเจ้าค่ะ พัชชาสอนบ่เข้าใจบ่ หรือว่าเว้าเร็วเกินไปบ่ บ่รู้เรื่องบ่ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนเด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้า จะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า